อี พี สองของน้องจริงๆ ขอจริงๆเลยได้ไหมอ่ะ
คลิปนี้ขอติดนิดนึงนะครับโหลโหลได้ยินยัง
ได้ยินแล้ว
ไม่อกี้ไม่เป็นไรไม่รู้อะหนูกดรับเพื่อนพี่ไปแล้วเหรอ
รับแล้ว
โคตรจ๋าบ อันนี้ตึกอะไรไม่รู้นะมาครั้งแรกเหมือนกันลองขึ้นไปดู เฟียวป่ะครับ
เปรี้ยวมาก
เสียงนี้เรียนอสสัมปะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เรียนเซนโยปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เด็กกรุงเทพหรือเด็กต่างจังหวัด
เด็กกรุงกรุงเทพ
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ถามต่อละมันเกินเลยเกิน
ทำไมอะเด็กกรุงเทพแบบมกรุงเทพอ่ะ
ใช่เหรอมอกรุงเทพเลยเหรอ
ใช่
ที่เขาเรียกว่าอะไรอะตัวซีเคร็ตเรียนกันเยอะๆนะ
อ๋อนี่ก็ซีเข็ด
Nice.
ใช่เหรอ
ใช่
ซีเคร็ตจริงเปล่า
เป็นซีเข็ดแล้วก็ทีเด็ดด้วย
เฮ้ยรุ่นละลายสับปะเนี่ยรุ่นเนี้ย
แล้วพี่มีซับให้หนูละลายเปล่า
หนูรู้พี่แต่งตัวดิพี่จะมีไหมล่ะ
เอา
หลอกหลอกมีอยู่แล้ว
โอ้ยงี้รักตายเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันมายอดเยี่ยมเลย โอ้ไม่ โอ้ไม่
โดดลงหรือว่าลงแบบปกติดี
ปกติดีกว่า
โอเค รถพี่เท่ไหมครับหนูอันนี้ถามตรงๆเลย
เท่มากหนูชอบสุด
เห็นนะผมบอกแล้วแต่งทรงเนี้ยแม่งเท่น้องๆหนูๆคนไหนที่อยากมีหญิงก็แต่งรถแบบพี่นะครับน้อง
หลอดคันสีชมพูเหรอ
เฮ้ยโหลโอ้โหพี่ชายรถเท่จัดเลยว่ะ
อ๋อขอบคุณแต่ไม่ใช่รถพี่
เอ้า
อาจจะไปแล้ว
โอ้ กูเลยยังเบื่อเลยไอ้แม่ย้อยเหยียดเครถพี่ชายก็เฟี้ยวนี่ว่ะ
มีมีมีคันอื่นอยู่
แต่รถผมเฟี้ยวว่ะเดี๋ยว
เชด
แป๊บนึงแป๊บนึงรอแป๊บนะพี่ชายรอหนูไปไหนอะ
เฟี้ยวจริง
ๆใครเรียก
โหลพี่ชายจีเทียเอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย เฮียคนเรามันเป็นเฮียอะไรกันบ้างกูอยากรู้แม่งห่าวไงอย่าให้กูต้องออกโรงนะพวกนี้แม่งห่าว โหลพี่ชายขอลอง test จี ที อาร์ บ้างดิเว้ย
ได้ได้ได้มันไม่แรงนะ
ทักทายแรงจังคะพี่
ที่นี่บราซิลที่นี่บราซิลทักทายด้วยกระสุนปืน
พี่ชายถ้าจะเอารถผมไป test ก็เอาไป test เลยนะ
อ๋อมีมีมีเคยขับอยู่
โอ้แอคจัดเลยว่ะ
ไม่ได้แอคไม่ได้แอคเคยขับแล้ว
เอาแล้วมีหญิงปะล่ะมีหญิงแบบผมปะล่ะอ่ะผมถามแค่เนี้ย
ไม่ไม่มีครับไม่มีหรอก
วาสนามันแข่งกันไม่ได้ครับพี่ชาย
โอ้โหพอดีไม่เอาใคร
เย็ดเล่
<laughs>
แอคจัด
Drop it like it's hot, get to work in that back, girl, shake that thing, yeah, work that thing. Let me see it go up and down. Rotate that thing, I wanna touch that thing when you make it go round and round.
คันนี้เท่มาก
เท่ปะ เท่ตรงไหนอ่ะ
มันแบบมันมันเท่ดีอ่ะ
อาสามห้าหนูเคยเห็นนะที่มอหนูอะ
อะไรนะ
เคยเห็นคันนี้ที่มอหนูอะ
เคย
เอาดีเยอะอะ
หลังมอก็เยอะอยู่แต่ว่าไม่ได้มีทุกวันนะ
แล้วถ้าสมมติมีคนขับมาจีบอะ
ไม่ต้องไม่ต้องมีคนขับมาจีบหรอกเราขับเองขับเองคันเนี้ย
เรื่องจริงปะเนี่ย
จริง
โมจัด
ไม่หนูมีหนูให้พี่ขับได้นะ
เรื่องจริงปะเนี่ย
จริงพี่อยากขับปะล่ะ
โมละ
ไม่เชื่อก็มามอกรุงเทพ
หนูลูกคนรวยเหรอ่ะ
ไม่รวย
เอาดีเรื่องจริงปะเนี่ย
จริงอยากขับปะล่ะ
ขับขับหนูเลยปะล่ะ
ได้
รู้เรื่องหวานเจี๊ยบ
Not a lot, baby girl, just a little bit. We can head to the crib in a little bit. I can show you how I live in a little bit. I wanna unbutton your pants just
ว่าเจ้าของรถอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเองก็โดนเขาหลอกอะ
อะไรนะครับ
ไม่มีหรอก
เดี๋ยวเองก็โดนเขาหลอกอะเองก็เหมือนหมากตัวหนึ่งอะ
ไม่มีไม่มีหรอกค่ะ
จบนะครับ
เดี๋ยวก็รู้ครับ
ตบมือตบมือ
พี่พี่ไม่เคยคุยกับหนูพี่รู้ได้ไงคะว่าหนูหลอก
ไม่รู้อะดิพอดีไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้
อย่าแอคอย่าแอคไอสัตว์อย่าแอค
ไม่ได้แอคหรอกพอดีเป็นมาเฟีย
เหยียดโลก ไปซะไปมึงอะ ไอคนเมื่อกี้มันพูดจริงปะหนู
เดี๋ยวเองก็โดนเขาหลอกอะเองก็เหมือนหมากตัวหนึ่งอะ
ไม่จริง
รู้ได้ไง
ก็เพราะว่าหนูไม่เคยหลอกใคร
เนี่ยพี่ยังมีคันข้างหน้าจัดเลยเท่จัดเลยอะ
มันคันเท่าไหร่อ่ะ
น่าจะแพงอยู่เนี่ยนะสีชมพูนะโหลพี่ชายผมขอยืม test บ้างดิเว้ยโคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว
ฮัลโหลเธอเขาจะยืมเทรถจากเธอ
ได้ไหมครับ ผมอยากเอาไปให้แฟนลองนั่งอะครับ
เธอขึ้นมาแล้วเธอ
ขอบคุณครับ
We get a witness. You
แน่นอนบางทีมันก็มีคนดีบางทีก็มันก็มีคนไม่ดีอะแบบปนปนกันไป
Hey, I remember syrup sandwiches and crime allowances.
แรงมาก
Finesse a nigga with some counterfeits, but now I'm counting this. Parmesan with my accountant lips. In fact, I'm down in this. You say
เป็นไงอ่ะพี่บอกแล้วโคตรเฟี้ยว
for the analyst. Girl, I can buy your Westie World stuff. Ooh, that pussy good. Once you sit it on my taste buds, I get way too petty once you let me do the extras. Pull up on your block, then break it down. We
ผมรู้ชื่อรุ่นแล้วทุกคนน่าจะโคนิเซกนะเชี่ยเมื่อกี้พูดเริ่มปิดไมค์ไอสัตว์เขาจะรู้ป่าวว่าถ่ายคลิป
Your per diem, you just gotta hate them funk. If I quit your B M, I still rock Mercedes funk.
โหลครับพี่ชายทำอะไรอะนะครับ
ทำทำทรงครับทำทรง
รถเฟี้ยวป่ะครับ
Stroke just went viral.
ใช่ค่ะใช่
เฮ้ย
Put a baby in a spiral. Soprano C, we like to keep
แต่นี้เขาไม่ค่อยพูดไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจากันเลยเขากะจะอยู่คนเดียวเลย
เออเออเมื่อกี้มันถือ อาร์ พี จี อะเห็นนะโอเคครับน้องๆหนูๆเดี๋ยวพี่ขอขึ้นไปรีวิวพาไปรีวิวรถนะพี่ขอดูรถหน่อยรถแม่งเฟี้ยวจริงเชี่ยหล่อจัดโคนิเซกนะครับทุกคนคันนี้คือโคนิเซกนะหน้ามันใช่เลยอะแต่ว่าทำไมมันถอดแผงหลังออกน่าจะแต่งมามั้งไม่รู้ว่าเฟี้ยวจะถามหญิงดิเฟี้ยวป่ะเฟี้ยวไหมครับหนูคันนี้
มาก
เป็นไงหนูนั่งแล้วรู้สึกเป็นไง
มันไวมากอะ
ลองขับปะล่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่สีเหมาะกับหนูเลยเนี่ยสีชมพูเนี่ย
อืมแต่ว่าหนูขับไม่เป็นนะดิ
ค่อยๆกดลองดูปะล่ะ
หนูให้พี่ขับดีกว่า
สวยนะสวยจัดเลยอะไม่ใช่รถนะ
อ๋อหนูใช่ไหม
ใช่อันนี้คือนอนเล่นอยู่ปะเนี่ย
ใช่นอนเล่น
ใช่เราเป็น feel แบบพวกนอนนอนคอนโดอะไรเงี้ย
อ๋อหนูนอนอยู่ที่ห้อง
คอนโดอะห้องไหนห้องอะไรที่บ้าน
พี่พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
หนูนอนอยู่ที่ห้องเหรอแถวมอ
ไม่หนูอยู่คอนโดอยู่เคฟ
เย็ดเชอเชฟเชฟที่ไหนวะกูไม่รู้หรอกขี้ลูกคุณหนูนี่ว่า
ทำไมอ่ะจะมาหาเหรอ
เปล่าครับถามเฉยๆไปหามันจะดูไม่ดี
อะไรนะ
ถามเฉยๆถ้าไปหาแล้วมันจะดูไม่ดี
มาหาได้
Where y'all put the guns?
เดี๋ยวโดนผัวหนูอะเลย
หนูไม่มีแฟนนะดิ
หมูเปล่า
ไม่โม้ถ้าหนูมีแฟนหนูไม่มาเล่นเกมหรอก
แต่ในเกมนี้เขามีกฎว่าห้ามห้ามเปิดเผยตัวจริงกันนะ
หนูก็ไม่ได้เปิดเผยตัวจริง
เอาละถ้าไปมันก็ต้องเจอตัวจริงอะ
ก็เราไม่ได้ไปเจอกันในเกม
เสียเอ้ยหวานเจี๊ยบไหมล่ะกูแล้วพ่อหนูพ่อหนูไม่ทึกพี่อ่ะ
หนูอยู่คนเดียว
อื้อหือหวานกรุบหวานกรุบอยู่คนเดียวมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ทำไมอ่ะ
ก็แบบมันก็จะเหงาอะอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้ามีพี่อยู่ด้วยมันก็จะแบบว่าร่าเริงไม่มีเหงา
ก็ในไงหนูถึงหนูถึงหนูถึงชวนมาปะล่ะ
เชี่ย
เฮ้ย อ่ะโอเคน้องเดี๋ยวพี่มานะ หยอกหยอก